ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย จันทร์ถึงศุกร์เจอกันบ่ายๆแบบนี้ ถ้าวันเสาร์ก็เย็นอีกหน่อยเป็น4 โมงเย็นแต่ถ้าเราคิดถึงเวลาไหนก็แล้วแต่ก็อ่านนิตยสารครัวคุณต๋อย
ได้
ใช่ ยิ่งอ่านยิ่งสนุก
พยายามเสนอสิ่งที่ดี
ยิ่งอ่านยิ่งสนุกยิ่งอ่านยิ่งได้ความรู้เพราะมีแต่สิ่งดีๆอยู่ในหนังสืออันนี้ไม่
ใช่
อ๋อ
ได้อวยไม่ได้อะไรไม่ได้เป็นนักเขียนที่เก่งที่สุดนะครับแต่ตั้งใจ
ตั้งใจพูดจากใจจริงเลยนะเขาเนี่ยไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนามาแล้วเอาเรื่องมาเขียนเนี่ยสุดยอดทุกเรื่องที่เขาเขียนเขาตั้งใจจริงๆแล้วรูป
ครับ ฮะ
ครับ
เริ่มภาพประกอบเขาสุดยอดข้อมูลของคุณณวัฒน์ที่ให้แต่ละเรื่องนะฮะผมบอกจริงๆไม่มีใครเขาเขียนกันหรอก
ครับ
แล้วเขียน
ไม่ใช่
แล้วเขียนทำไม
เพราะเขาอยาก มันเป็นความรู้
เดี๋ยว เพิ่ง
อ๋อเป็นความรู้
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าวันที่ทำรายการวันนี้เพิ่งเขียนตอนใหม่ไปไม่รู้ออกเมื่อไหร่แล้วภูมิใจมากเปิดไปเปิดมาไปค้นคว้าเรื่องของโอลิมปิกที่กำลังจะเกิดขึ้นปี
นี่
2016
ใช่
และโอลิมปิกยังไม่ค่อยได้แพร่หลายในเมืองไทยเกี่ยวกับเรื่องความรู้
ถูกต้องไม่มีใครเขาเขียนกันฮะ
ก็ไม่รู้เขียนทำไม
แล้วเขียนทำไม แต่ว่าเป็นเรื่องราวที่ตั้งใจจริงๆส่วนเรื่องของเขาผมการันตีได้ชีวิตเขามีค่าสำหรับผมมาก
ครับ
ครับ
มันเป็นชีวิตที่สะท้อนความเป็นชนบทจริงๆสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแล้วเขาเล่าเรื่องวิธีเล่าไม่เศร้าไม่เศร้าเขาเล่าเรื่องได้งดงาม
หนูเนี่ย คือจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าประสบการณ์ที่หนูเคยเจอมาตอนเด็ก
ใช่
อ๋อ
นะครับไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นี่นั่น
อืม
รวมถึงล่าสุดที่เดี๋ยวจะเพิ่งออกไป
อืม
วิธีการถนอมอาหาร
นี่
อ๋อ
แบบ
ทำไม
บ้านนอกบ้านนอก
ทำไมทุกวันนี้เนี่ยอาหารขึ้นเหลาหรือว่าไปที่ไหนใครก็ต้องสั่งคือปลาร้าคืออะไร
ใช่เมื่อก่อนนี้นะพอพูดปลาร้าทำยี่ยี่เดี๋ยวนี้กินกันทั้งนั้นและที่สำคัญหลายท่านถามมาบอกทำไมไม่เขียนชีวิตในวัยเด็กตอนที่อยู่ที่ฝรั่งเศสบ้างรอหน่อย
อี ใช่ แป๊บ
รอหน่อยหนึ่งชีวิตวัยเด็กของฝรั่งเศสเดี๋ยวท่านจะได้เห็น
ฝรั่ง
เอฟเดกูเฟเดเฮส
อันนั้นตอนวัยรุ่น
อ๋อไม่เลยโอเค
บังเอิญหนูอยู่วัยเด็กตอนที่อยู่อ่างทองนานไปหน่อย
ช่วยอ่าน
ฝรั่งเศสอะไร
จดหมายเลย
และใครเขียนหนังสือกับหัวครับผม
มีปลูกตำลึง
เขาไม่ได้เขียนกลับครับคุณโอเคครับ
ด้านนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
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 ดิฉันเพิ่งเสียสามีไปค่ะ
โอ
โอ้
ดีใจด้วยครับครับ
ครับ
เสียใจด้วยครับ
เสียใจเสียใจด้วยเสียใจครับ
เสียใจดิ
เราอยู่กันมาได้เกือบ20 ปี
อืม
อ๋อ
มะเร็งร้ายได้มาฆ่าชีวิตของเขา
เป็นมะเร็งนี่ผมเกลียดจริงนะผมจะบอกให้จริงๆ
ไป จากดิฉัน
อืม
คิดถึงเขามาก อยากจะพูดอยากจะคุยกับเขาเหมือนที่เคยทำอยู่ทุกๆวัน ดิฉันเคยไปร้านกงเต็กค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
พอเข้าไปก็เจอเถ้าแก่เจ้าของร้านท่าทางดีใจ
อ๋อ
เถ้าแก่บอกว่ารับอะไรดีครับคุณ
อ๋อ
ดิฉันก็บอกว่าขอซื้อ iPhone กระดาษเส้นไหว้เครื่องหนึ่งค่ะ
อ๋อ อ๋อเผื่อจะได้คุยกันได้
เถ้าแก่ก็บอกได้ครับเอา iPhone 6 เลยไหม
อ๋อ เดี๋ยวนี้มีนะร้านกรุงเทพมีนะครับมีครับ
เดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันมีอะไรโอ้ย
มีครับ
เออ
รูปก็ถ่ายชัดด้วย
เออเอาสิ
เขาบอก ดิฉันก็พยักหน้าบอกว่า เถ้าแก่ส่ง iPhone 6 มาให้เถ้าแก่ก็บอกว่าซื้อปลอกหุ้มไปด้วยสิข้างล่างเนี่ยมันความชื้นสูงนะ ดิฉันก็พยักหน้าแล้วก็บอกได้ค่ะ
อืม อืม
เถ้าแก่บอกเอาซื้อหูฟังไปด้วยสิ
อืม
ข้างล่างเนี่ยออกกฎหมายใหม่เขาห้ามใช้โทรศัพท์เวลาขับรถนะมันถูกปรับหนักนะ
เออ
เอาไหมเอาไหมดิฉันก็บอกว่า
เอาก็เอาเอาก็เอา
ก็ได้เอาอันนึงค่ะ
อืม
เถ้าแก่ก็บอกอย่าลืมสายชาร์จด้วยนะ
ว่า
เอา
เดี๋ยวโทรไม่ได้นะแบตหมดแล้วโทรไม่ได้เลย
เออจริงด้วยจริงด้วย
ดิฉันนิ่งไปสักพักหนึ่งดิฉันก็เลยบอกว่า
เออไว้
อ่ะเอาด้วยจ้ะ
เอาก็เอา
แล้วก็ขอนามบัตรเถ้าแก่ใบหนึ่งนะจ๊ะ
เออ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 
เถ้าแก่บอกเอานามบัตรอ้วไปทำไมอ่ะ
อ่า
ก็จะได้เผาส่งไปให้เวลามีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องจะได้ติดต่อโดยตรง
เอ อ เพราะว่าเถ้าแก่ขายขนาดนี้
ครับ
เออ
มีปัญหาก็ต้องติดต่อที่
เท่าแก่
เท่าแก่
เถ้าแก่นะฮะ
นั่นฮะเขา
เถ้าแก่ก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่าเผาวัวไปด้วยเลยดีกว่า ไม่ต้อง
อ่ะ
แล้วก็มีคำถามถามมา
ฮะ
อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ
ครับ
อะไรก็ได้ที่ทำให้ฟันมันแข็งแรง
ฟันแข็งแรง
อ๋อมา
ได้เลยถ้าด้านนี้นะครับไม่มีที่ไหนที่เราจะไปหาข้อมูลได้อีกแล้ว
ครับ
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 พอตามหาที่ไหนเขาก็ไม่ให้
ครับ
ก็ไปตามเจอที่กรมโภชนาการกระทรวงสาธารณสุขเขาก็บอกว่าฟันเนี่ยเราต้องดูแลให้ดีและดูแลให้ดีเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าแปรงฟันอย่างเดียวการกินสำคัญ
ครับ ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูกันว่าอย่างไรบ้างที่จะทำให้ฟันของเรานั้นแข็งแรง
เชิญครับ
ครับ
มากขึ้น
ครับ
เริ่มจากไม่ควรทำดีกว่า
อ่า
ง่ายๆเลยสิ่งที่ไม่ควรทำง่ายๆเลยแล้วทุกคนก็ยอมยังทำอยู่
อืม
คือรับประทานของหวานเยอะๆรับประทานลูกอมรับประทานของจุกจิก
อืม อืม
เช่นเดี๋ยวกินขนมกรุบกรอบเว้นไป20นาทีกินอีกแล้วกรุบ
ครับ กินอีกแล้วครับ
คือทุกอย่างมันจะเกาะอยู่บริเวณฟันและเหงือกทำให้สุขภาพฟันของเรานั้นทรุดโทรมลงได้รวมถึงเหงือกด้วย
ครับ
สิ่งเหล่านี้ไม่ควรทำและทุกครั้งที่รับประทานอาหารอย่างเงี้ยเราทานกันทุกครั้งเราจะต้องไปแปรงฟันทุกครั้งบางคนบอกก็รวบยอดเลยดีกว่าเย็นทีเดียวแต่ทานทุกๆชั่วโมงไม่ได้เด็ดขาดอันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำ
ไม่ บางคนรวบยอดก็แบบว่าอาทิตย์หนึ่งแปรงทีอะไรเงี้ย
อันนั้นไม่ได้เรียกรวบยอดแล้วฮะอันนั้นเรียกขี้เกียจแล้วฮะขี้เกียจแล้วฮะ
บ้า เนี่ย อ๋อเหรอครับผม
นะฮะนี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำแต่สิ่งที่ควรทำง่ายๆเลยนะครับคือการรับประทานนั่นเองนะครับเพราะว่าการรับประทานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีสุขภาพฟันที่แข็งแรงเริ่มต้นจากผลไม้รสเปรี้ยวหรือการเพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกาย
เพราะฉะนั้นหมายความว่าจริงๆร่างกายต้องการวิตามินซีนะครับท่านผู้ชมสำคัญมากมันไปช่วยฟันด้วยไม่ได้ช่วยอย่างอื่นอย่างเดียว
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นวิตามินซีทานเข้าไปเถอะแล้ววิตามินซีเป็นวิตามินชนิดหนึ่งที่ทานเข้าไปแล้วถ้าเกิดมันเกินปริมาณเขาเรียกว่าทานมากไปเนี่ย
ฮะ ครับ
เดี๋ยว
มันทิ้งเอง
มัน
ทิ้งเอง
อ๋อ
ขับออกไปเอง
ร่างกายมันทิ้งเอง
ออกไปในวันนั้น
ไม่อันตราย
ใช่ถ้าคุณนึกอะไรไม่ได้ก็แล้วแต่พอพูดปั๊บไปเปิดตู้เย็นดูครับ
ใช่
ดื่มน้ำส้มคั้นสด
เฮ้ยไป
หรือไม่ก็ส้มสักหนึ่งผล นี่คือวิธีง่ายๆเลยนะฮะให้คิดไว้เลยต่อไปนะครับแคลเซียมครับคนเราเนี่ยถ้าจะทำให้ร่างกายของฟันแข็งแรงจะต้องได้แคลเซียมไม่ต่ำกว่า800
ในส้มนะต่อไป
มิลลิกรัมทุกวันนะครับแคลเซียมมีมาที่ไหนบ้างนี่ครับเต้าหู้นะครับโยเกิร์ตนะครับชีสนะฮะปลาซาดีนนะครับแล้วก็ปลาเล็กๆน้อยๆที่รับประทานพร้อมก้างหรือหัวหรือหางได้เลย
คือทำไมเขาถึงพูดว่าปลาเล็กๆน้อยๆมันมีเหตุผลฮะ
ฝรั่ง
ครับ
ปลาพวกนี้ให้กินเข้าไปกับก้าง
ครับ
เพราะว่าคำว่าก้างของมันหรือกระดูกของปลานั่นเองเป็นแคลเซียมตัว
ครับ
แคลเซียม
สำคัญนะครับแล้วก็ชีสก็ได้นี่ผมให้ทั้ง3ชนชาติเลยนะฮะถ้ามุดคุณเป็นคนออกจีนหน่อยคุณก็กินเต้าหู้เลยถาฝรั่งหน่อยคุณก็ชีสหรือว่าโยเกิร์ตได้เลยนะถ้าไทยๆธรรมดาธรรมดาหน่อยก็กินนมเอา
ครับ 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 ครั้บ ชีส โยเกิร์ตนะฮะ
นมเอา
ครับผม
นะฮะ
สุดท้ายนะครับยามบ่ายแนะนำว่าบางคนอาจจะกินน้ำนู่นน้ำนี่ลองหันมาจิบชาบ้างนะครับเพราะจริงๆแล้วหลายคนบอกว่าชานั้นอาจจะทำให้ฟันดำก็ถูกอยู่ในกรณีที่คุณไม่ไปทำข้อหนึ่งคือไม่ได้แปรง
ไม่แปรงฟัน
ไม่แปรงฟัน
ฟัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณดื่มแล้วคุณแปรงฟันก็จะไม่มีปัญหานี้แต่สิ่งที่มีคือสารโฟลีฟีนอลนะครับตัวนี้เองเป็นคุณสมบัตินะครับเป็นสาร antioxidant ช่วยป้องกันการเสื่อมสลายและการผุของฟันได้
ครับ
นะครับซึ่งไม่ค่อยจะมีใครรู้สักเท่าไหร่และที่สำคัญคือการดื่มชาช่วยลดกลิ่นปากและแบคทีเรียซึ่งเป็นตัวก่อกำเนิดการทำให้ฟันผุได้เป็นอย่างดี
ถูกต้องเพราะฉะนั้นดื่มชานี่โอเคนะครับก็จะไม่ได้กลิ่นปากก็จะได้กลิ่นชาแทนนะครับ
ครับ <laughs>
ก็จะเต็มไปด้วยกลิ่นชาเลยเพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดดื่มช
ครับ
ชาอยู่นู่น
ดื่มชา
าก็มีหลายชนิดด้วยกันหลายแบบด้วยกัน
ชาหลายชนิดครับ นะฮะก็ถ้ามีโอกาสนะครับบ่ายๆคนดื่มเฉพาะกาแฟหรือดื่มน้ำคงน้ำขิงก็ดีแต่ถ้าเป็นไปได้ก็สลับมาดื่มชาบ้างครับ
คือพอดื่มแล้วถ้าเราไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะครับคุณผู้ชมครับให้กินวิตามินบีเข้าไปหน่อยจะแก้โรคชาได้
ครับก็แสดงว่า อ้าว
โอ้ไม่ฮา
ไม่หาครับไม่หาไม่หา ไม่ควรเล่นไม่เกี่ยวกันเลยไม่ควรเล่นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ควรเล่นคืออันนี้ต่างหากเมื่อดื่มชาเข้าไปแล้วกลิ่นปากจะไม่มี
ไม่มีฮะ
ครับผม
ท่านผู้ชมดูนี่ครับ
<laughs>
เห็นไหมครับสบาย สบายครับ สบาย
คือบอกตรงว่าไม่มีกลิ่นปาก
ครับ ไม่มีครับ
มีอะไร
แต่มันจะมีกลิ่นเหงือกนิดนึง
เป็นความปรารถนาดีของทางรายการเรานะ
หยอกหยอกหยอก
ครับผม
ครับที่มอบให้กับท่านลองดูนะครับว่าทำไงให้ฟันแข็งแรงอย่างน้อยท่านจำตรงนี้ง่ายๆกันแล้วกันวิตามินซีต้องไม่ขาด
ครับ ครับ
ครับ
นะครับแคลเซียมต้องไม่ขาด
ครับผม
ก็จะทำให้ฟันท่านแข็งแรงพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ แกงเผ็ดเป็ดย่างครับ เป็นแกงเผ็ดชนิดหนึ่งเลยที่ทานกับองุ่นและทานกับสับปะรดได้อย่างงดงามที่สุด
มันต้องกินด้วยกันจริงๆมันต้องมีหวานมีอมเปรี้ยว
โหอร่อยมาก
อร่อยๆอย่างนี้ วันหลังจะไปเยี่ยม
<laughs>
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน